โคตรโมดี
หนูมาจากหนูเนี่ย ไอ้น้ำ น้ำ
ถึงแล้วนะครับกระท่อมไปนา <coughs> ไปครับสมควรแก่เวลาแล้วครับ
อุ้ย ตกเมนบาปนะ
เน้นอะไร สมควรแก่เวลาเอาคนละฝั่งบ่
คนละฝากเอ้า
ได้เวลา ออกล่าแล้วนะครับ
แล้วเบ็ดยาวมันใส่ยังไงวะเอาไปตั้งมีมีไหม บ้านบ้านกันไหม มันดักดักเลย
ไปปักเบ็ดกันนะครับผม
เอาดิเหรอเอาแล้ว
ไม่ดักกลม
แสงสวยๆยามเย็นนะครับ
โอ้ยเหม็น มีหนูไหม
แต่มวยนี่ น้ำพระดามานี้
เอ้ย ทำอะไรอ่ะ บอกให้ทำ
มาปักเบ็ดนะ อะไรบ้าน ดู ห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย
เขาเบ็ดอะไรอย่างงี้วะ
หนึ่งทุ่มแล้ว
บริเวียเหรอ
เดี๋ยวมาเกี่ยวเหยื่อกันนะครับ อ้าวใส่เลย
มันมาเด้อแต่เท่า
เบ็ดตีนไหมล่ะ เอาไอ้ลงน้ำนะพี่อยู่ที่เกี่ยวอยู่บนข้าวนะ <laughs> พี่ดูมันแทงไม่โดนตะขอพี่ดูดิ มันแทงไม่โดนตะขอมันเกรง
อยากรับเขา
พี่ดูมันแทงไม่โดนตะขอ <laughs>
ทำไร เอออย่าไปใส่เยอะใส่
เกลียด โอ้โหกระโดดจัด มันเห็นปลาหรือเปล่าวะพี่
ลูก
ไม่นึกว่าอะไรร่วง
เบ็ดสั้นเหรอ มันยาวบ่ อ๋อเออวางตรงนั้นแหละมันไม่หมดหรอกเบ็ดเนี่ย วางไว้ตรงนั้นก่อน บ้าจะทำเบ็ดหลงได้เอง เออเคยวะ กดด้านหน้าด้วยเนาะ
ใส่ไปเรื่อยๆโอ้โห ใส่ไปเรื่อยจนหมดนะครับ บรรยากาศดีจังเลย
น้ำมีปลา
ในน้ำไม่มีปลา เอาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยพอได้ก่อนด้วยอุ้ย
เดี๋ยวแล้วเว้ย ได้
พอก่อนพอได้ก่อนเฮ้ยตอบจริงว่ะ เอ้า
ไม่ใช่อะไรนี่เดียววะ
ใส่เยอะเลย
เอ้ยบาสใส่งั้นหมดเลยนี่แหละเปลี่ยนอันนี้แหละอีก
เสียบอะไรนึกมาแล้วใครจะดึงออกวะ ที่ใส่เหยื่อใหญ่เลยนี่
เฮ้ยมันต่อดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คือต้องทุกอันเลยอ่ะ มันดึงทุกอันเลยอ่ะไปไหน
เฮ้ย ไปนู่นเลยนะ
ไปกินน้ำ
นั่งรอความหวังกับท้องทะเล อูนั่งโคตรท่าพิลึกพิเรนอ่ะ ได้แล้วมั้งฝั่งนั้นน่ะ
พูดมากไว้ล้น ตบล้นแตกเลยมึงเนี่ย
อันนี้หนีหนีเจ้าวาดมาเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆก็ไปนู่นขึ้นนู่นไปนู่นนะครับ พาเอเพื่ออะไรมาฮะ ไป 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 มา
บอล ได้ที่จะโซ่ตบัดเออ
เลยใช่ไหม แจ๋ว
ตื้นตื้นตื้น นี่เอ๊ะอันนี้ นี่เลยครับ
นี่ใส่เป็นปลากระป๋องอ่ะ
เอาซื้อกินง่ายกว่า
นี่ดูได้พวกนี้เลยนี่
มามามาอย่าพูดเยอะนะ
โอเคครับผมขึ้นพักนะครับ
ว่ายุ่งอ่ะ
มั่วอะไรล่ะ
อะไรครับ
แต่ว่ายากหน่อยมันต้อง
มาเองเองเราดูเบ็ดให้พวกพี่ด้วยเด้อ
ที่ไหน
อยู่นี่คนเดียวเด้อ
ไม่เอาหรอกพี่
พวกไว้ดี ลาบลาด ลาบลาด
ได้ปลามาก็เก็บรถเลยเลย แต่รถผมมันนั้นแต่งให้มัน เก็บไปแล้วใส่เกียร์ในสี่ใบ
เอาไม่ได้ ได้ เอาแค่ ปล่อยโก้ก็เอา ไทยก็เขมรก็เป็นอย่างเงี้ย ไทย
ไม่รู้เลย
หาตรงนั้นอ่ะ
กลายเป็นปลา
ครับ ไอ้ล้น <laughs> เออ เดือนนี่ว่า
หัวไม่โลนไม่มีแรงทำกิน เดี๋ยวผมยาวเสร็จต้องโกนหัวใหม่ เดี๋ยวโกนอีกรอบหนึงเลย
อืม
ไม่งั้นไม่มาทำอะไรไม่อร่อย
งั้น งั้นเดี๋ยวไม่ล้น
ทรงเชง
รอเดี๋ยวรอยามเบ็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เราทำกับข้าวกินกันก่อน
นี่ดูทรงเชงดีกว่า
อะไร ตลกมึง
สวัสดีครับ
ขอให้ล่วง
หนีหนีเฮ้ยพี่แอ๊กพี่แอ๊ก หนีเจ้าวัน
อ่ะบรรเลงสิ
หลานเจ้าวัน
โอ้ยมึงนอนเปรย์ยังไงร่วงอยู่คนเดียววะ
เงินออกเฮ้ยมอสนะเดี๋ยว
เออ
เตะกันนะนี่เป็นเหล็กกัน
เนี่ย ตอนนี้เนี่ย กดแฟลชได้
แหลมมึงล้น ฮะแหลมที่ล้น
บังเอิญเข้ากัน
พอไหมเนี่ย ที่สายฝนกระทบหน้าผา แววจากคุณนาบินมาร้องเพลง กล่อมบรรเลงชีวิตทุ่งไทย ให้เราเข้าใจ บรรเลง
อันมีสายน้ำทอดยาวสุดตา ท้าทายแดดล ฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจ
หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง
หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่มีรังเฝ้าคอยเฝ้าคอย นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดรอบแรกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่า เดี๋ยวเอาไปดู เบ็ด กันนะครับ
โดนไหม
ยังยัง อะไร อู้หมดแต่เหยื่อ
อุ้ย
ไอเนี่ยบาสใส่
บาสเดินลงน้ำทำไม มุดหัวไปต่ำๆเลย เอาหัวลงต่ำๆอ่ะ
กดหัวกดหัว
กดหัวเองอ่ะ
มันกระ
หัวโล้นอ่ะ
มองเห็นป่ะ
คิดอะไรไม่ออกบอกบาสนะ
โอ้นั่นแหละ
อ๋อ
ตัดออกเลย
เร็วแรงปรุกนะ
อยู่นี่
มา อันนี้ คันนี้
ไอ้บาสจะไปดูก่อนดีมันไม่ลุ้นโอ้โห
ไม่จะบอกคันนี้ยังไม่ได้ดู
แต่ไม่ได้เลย เฮ้ยปลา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 
นี่ปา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 
ปลาปลาโดนปลา
ปาปาปา
ปลาปลาปลา
อุ้ยลื่นลื่น
ไอ้บาสยุ่งว่ะ
ปลาเข็งไงบ้าเฮ้ยกูว่าแล้วปลาหมอต้นเนาะว่าอะไรนี่ปลากระดามตัวเลยซีนู
อ้าว
เอาอะไร
เอ้า เอ้า
เรียบร้อยดีปลาหมอตัวน้อย
ไอ้แต่ท่านเอาเอาไปทำทุนก่อน
เออเฮ้ยเจ๊อ่าเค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 อ่ะ
ถือว่าได้ถือว่าได้
ใส่ในนี้ ใส่เยอะแล้วมาให้ดูกองใส่ไอ้ใส่เยอะไปเนาะเดี๋ยวบาดมือล่ะ
ไปแล้ว เฮ้ย
ดูก่อนเพื่อมีตัวมีตัวไหม เฮ้ยมีตัว
เฮ้ยมีมีมี
จับปลาจับปลาดึงมา เฮ้ยมีตัวมีตัวแต่ตัวใหญ่มาก
พัน
เอ้ยเอาปล่อยเลยปล่อยเลยเออปล่อยปล่อยเลย
โอ้โห
อืม
รอดอยู่ไหมนะ รุ่นรุ่นไก่ตัวตัวแรกเลยนะรุ่นรุ่นกันเลยนะ
รุ่นไหนอ่ะ
รุ่นเก่า
อือหือ
อืมอันนั้นอะไร
เหย่ยังไม่หมดเลยนี่ใส่ต่อเลยพี่
พอปลาไม่ปลาพอปลาไม่ปลา อารมณ์นี้ก็รู้เลย
อ้าว ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายก่อน
มาอุ้ยยกขึ้นสูง
ไม่ถ่ายนี่ เดี๋ยวมันหลุดลงน้ำมา
เอาแล้วรู้เรื่อง
โอเคดูอันนั้นยังไม่ได้ดูเลยพี่ อู้ใหญ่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 
เออเออโอเคโอเคเอาแกะโอ้โหมึงไวเนาะมึง
ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนซื้อได้ดิ
ถือไปเลยถือไปเลยให้แบบอ่ะแล้วมันจะที่มือ
อู้ใหญ่
ใส่นี่ไงนี่เนี่ยพวกพวก
มันหมดแล้วมันเบ็ดจะหมดแล้ว
ยอดไม้ใส่ตามแง่งมันน่ะ
เบ็ดจะหมดแล้วบาสบาสใครจะถือเนี่ย มาเดียวใครจะถือเดี๋ยวไล่ไล่จับกันเนาะ
ก็ถือ เอาไปด้วยเลยไหมเนี่ย
เอาดิเอ็งถือไปก่อนเลยนะ
เอ็งถอดปลาอย่างงี้ถอดได้ยังไงถอดปลา
ถือไปก่อนเลย
เดี๋ยวมันจะทิ่มจะทิ่ม
อย่างเงี้ย
เอาไปก่อนเลยนู่นนู่นนะ
มันเลย ถือไปก่อนก็ได้ถือไปนู่นเลยก็ได้
ระวังหลุดนะเว้ย
ครับ
เสือเนี่ยนึง
บัสอย่าอย่าถือใกล้เดี๋ยวก็เงี้ยมันทิ่มมือเออ
เอามามา มีลุ้นครับมีลุ้น
เงี้ยมันทิ่มมือเธอก็ได้นอนป่วย อย่างเงี้ยมัน
กลัวเหรอ
โดนอ่ะขี้แตกเลย
อุ้ยใหญ่ใหญ่ ปลาดุกมาแล้วครับเหลือแต่ปลาช่อน
เอออย่าเพิ่งเรียกหากัน
สวยๆครับหลำๆ
อุ้ยเหมือนจะมีไข่ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไส้เดือนนั่นน่ะ
<laughs> น่าจะใช่ นี่ถ้าเดินอยู่ปลายปากเนี่ย
เฮ้ย
แน่ๆรูดบาสอย่าอย่างนั้นบาสระวังนะเว้ย
วางมือนะโดนอ่ะเป็นไข้แดงเลยนะ
สมมติถ้าหลุดมานะโอ้เรียบร้อยเลยนะ
แต่เป็นดุกมา เนี่ยมันมีพิษเลยเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าหลุดมาถีบโบลงน้ำนี่นะ
เอาต่ำๆเลย
เลิกคุยเองเลยอ่ะ
ไม่คุยเลย
อืมโอ้ยมันดืบดืบดืบแม่งเบ็ดจมน้ำ
โอ้โห
นี่
อ่ะ
ไม่ถ่ายไม่ทันนะ
เดี๋ยวปลดนี้เสร็จมาใส่ตรงนี้ต่อ ตรงเนี้ย ได้ใส่ไหมพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่าไปบัตรได้ยัง
ไป
ตัวมันอยู่ฝั่งนู้นนี่แล้วตัวไอ้ฝ่ายออสนู่นอ่ะ โอเคนะครับยามรอบแรกก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับรอบสุดท้ายนะครับว่าจะเป็นยังไง
อะไรอ่ะ
ปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยผักขอหน่อย
เฮ้ยปลาคอน้อย
ปลาช่อนน้อยเหรอ
อืม
ตัวโอ้ตัวนิ้วหนัง
ผมเก็บเก็บผักก่อนครับ เนี่ยนี่ยอดเพียบเลยนี่ เก็บหน่อยพี่ตุ้ย อู้ดูยอดสวยจน
คืนนี้ใช่ไหม
นี่ใครจะไปเล่นเลยนี่
หืม
โอ้โหจำจะเลยกร้อยเนี่ยมันยอดอ่อนๆหมดเลยเนี่ย เห็นไหมอันนี้ วันนี้มันแมงกินนู่นพี่ข้างในนู่น นั่นแหละ โอ้ยยอดยอดมันก็สูงสูงเว้ย พอละแค่นี้พอแล้ว
เนี่ย เนี่ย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 
ตาพอทอดเตียง
มาครับกินข้าว
โง่แม่เวีย
Bạn họ tựเลย
ทำเงินแกซีเหรอ
นะ
แต่บ้า
กินเห็นเม่นเหรอ
มักดิวเป็นบ่เนี่ย ไปกับโซจู
ดันไปนี้
ไม่มันไม่ได้
เติมเงินตกดาว
จูเหมือนไอ้นั่นน่ะ
อืม
มันไม่ได้จูเหมือนมุง
เออดอกเยอะ
มันเป็นน้ำเลยอุบ
อืม
ส้มตำไม่เผ็ดจริงอ่ะ พี่จ้าเลยอ่ะ
โอ้ลืมเป่า
อะไรล้างเผ็ดเหรอ
มาตื้อปง
อืม
เอาไปเลยไปเลย
ไปครับ ยามเบ็ด
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
รอบสุดท้ายนะครับ
มานี่มาเอาเลยนี่พี่แต่ในนู่นแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราจะดู <coughs> รอบสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับบ้านไปนอนกันนะครับ
ไม่หลับไม่นอนอมรรัตนโกสินทร์
เดี๋ยวรอบเช้าก็ค่อยมาเก็บเบ็ดนะครับ ไปดูกัน ตอนนี้ผมก็ง่วงมากนะครับ ไม่ค่อยชิน
นางแบบให้ดู
เป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยที่ผม ได้ ออกมา
ขอรับ
ปักเบ็ดนะครับ อะไรกัน
ตะกแตน
ทำอะไร
ตะกแตน
อืม
ไอ้ต้องเอาไว้ไว้บนหัวเราเนี่ย
นกจึงต้อง
อุ้ย
กระโดดติงตอง
คน คนไม่มีผัวมึง
ตะกแตนตำข้าว
นี่นะ
อืม
อืม
มันกินเหาเนี่ยตะกแตนอะ
โยโย่
ตะกแตนโย่ตะกแตนโย่เนี่ย
รู้มันทำอ่ะ อ่า
ก็เนี่ยตะกแตนตำข้าว
อืม
นี่โฟกัสนี่ให้โฟกัสนี่
ยุ่ง
เฮ้ยแต่ชอบไอ้ตรงนี้มานะเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเสาอากาศมันอ่ะเสา มือขึ้นบายบาย
นะครับผมรอบนี้ก็ ไม่ได้อะไรนะครับ
พยายามฝั่งนั้นต่อ
มีแต่เกือบได้นะครับ ไม่ได้ไปบัสไปเอาเบ็ดพี่ขึ้นด้วยนี่ไปไปด้วยกันเนี่ย
ทำนิดเลย
เอ๊ะ
ไป รอบนี้ก็แห้วครับแล้วก็รอ
โอ้ยจำลูกซื้อ
รอเช้าอีก
ไม่ไปเอา
ติดเลย ติดไหมล่ะ
ปลาที่เราได้
ฮะ
คืนนี้นะครับ หมอใหญ่มาก โอ้ โดดแล้วโน่โน่โน่
ไหนเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน โน เปลี่ยนจักอะไรเนี่ย
ลีวัน เรียมลีสี่
เอ้ย อาหารเย็นพรุ่งนี้ต่อละเอาแค่นี้
เก็บของกันครับพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน
นะคืออะไร
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม โอ้โห เอามาเก็บเบ็ดกันครับ มาดูว่า <coughs> หมูหรือจ่านะครับ <laughs> อากาศดีๆยามเช้า เงียบกริบ <coughs> อาการมันเป็นยังไง นี่คือไม่ไม่ได้ใส่เบ็ดเอาปลานะครับอันนี้เรียกว่าใส่เบ็ดเอา feel ใช่เอาบรรยากาศนะครับ โอ้ ยังเบลอๆอยู่เลยเนี่ย
ว่าเอ้ย ไปอ่ะ เด็กมาง่าย
ไม่มีกระดุกกระดิกเลยนะครับ วิถีชีวิตเด็กบ้านนอกบ้านนอกนะครับอ่านี่แหละ ปักเบ็ดนะครับ
ยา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 
หากินอันนะอันนะ อันนะอะไรอะไร
ลองไหม นี่จะนับหรอ
อะไรอะไร
นี่ตรงไปอือ
มีแต่ด็อกเตอร์แต่นี้
เขาจะจบเขา ปีนี้จะน่าไปแค่ สู้ไว้
น้ำไหล
พี่พอพอพี่ตุ้ยหันมานี่เลยยกมือหน่อยยกโชว์เบ็ดหน่อย เอาไม่เอาแยกกันหน่อย พอพอพอเข็มนี่หน่อยโอเค ยกยกพอยกหน่อย โอเค เอาหน้าปกคลิป
อืมสวยละ นี่
เอาแล้วครับหมอสองตัว มันจะปวด
ตัว หยิบยังทำดีเลย
<laughs> ได้สองตัวนะครับปลาหมอ <laughs> แต่เมื่อคืนได้อยู่นะครับเมื่อคืนได้ปลาดุกอยู่นะครับปลาดุกปลาหมอ โอเคอยู่แต่ช่วงเมื่อเช้านี้ไม่ได้นะครับได้แค่ ตัวน้อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าได้ลอง ก็ปีนี้ ก็ครั้งแรกด้วยนะครับ ของปีนี้เนาะ ได้พี่ตัวนี้ก็ได้นี่
อืม
นี่นู่น แล้วก็โอ้โหลึก
ตอนนี้หัวเนาะ
ครับนั่นแหละ โอเคครับผมสำหรับการเก็บเบ็ดเช้านี้นะครับก็ได้ปลาหมอมาสองตัวนะครับ แค่นั้นนะครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ก็ได้ ได้รู้นะครับว่าตรงนี้มันไม่มีปลา เดี๋ยวรอบหน้าไปใส่เบ็ดที่ไหนค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ให้ดู นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สนุกมากครับ ได้บรรยากาศได้ เรียนรู้หลายเรื่องนะครับผม เอาละครับ จุกรู
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งยังไม่ยก
กลับบ้านกันครับ เดี๋ยวผมไปหาซ่อมจักรยานคันหนึ่งแล้วนี่ ปั่นจักรยานดีกว่า